อุทกภัยในภาคใต้ส่งผลต่อชีวิตและทรัพย์สินของครัวเรือนและธุรกิจเป็นอย่างมาก ในช่วงธันวาคมเนี่ยหกแปดนี้นะครับ คาดว่าจะสูญเสียรายได้เนี่ยในเดือนเดียวเนี่ยประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ล้านบาท หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ส่งผลให้เศรษฐกิจไทยทั้งปีเนี่ยจะขยายตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะครับ และสำหรับในปี หกเก้า เนี่ยเนื่องจากว่าเราพูดถึงเดือนธันวาคม มันจะมีผลกระทบประมาณ หมื่น ถึง สองหมื่น ล้านตามที่พูด แต่สิ่งที่เราดูเปรียบเทียบเคียงกับตอนที่น้ำท่วมใหญ่ ตอนที่เกิดสึนามิเนี่ยภาคท่องเที่ยวเนี่ยโดนไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่หายไป เพราะนั้นเนี่ยผลสะท้อนเนี่ยจะไปถึงปีหน้าเนี่ยราว ต่อรายได้อีกประมาณ เก้าหมื่น ล้านบาท